คุณผู้ชมคะผัวเมียน่ะเวลาทะเลาะกันน่ะอย่าเอาลูกเป็นตัวประกัน
ครับ อะฮะ
อืม
อย่าประชดกันและกันแล้วไปลงที่ลูกดูด้านหลังสิ
ครับ
ลูกสาวหกขวบแล้วนะไม่ให้ไปเรียนเกือบเดือนแล้วอะ
อือฮึ
โอ้โฮ
เอาลูกขังไว้แบบนี้แล้วนี่คือสิ่งที่ผัวไลฟ์ค่ะ
ครับ
หาพ่อวะ ตายกับพ่อวะ ก็สิไปนำกันแต่แม่ยังบ่ยังบ่มาหายหลายยังยังยังใจดำเท่านั้น พ่อบ่ได้ยังเงี้ยวเลย เห็นบ่เขาบ่ยังบ่หักเจ้าของอยู่ หักยังเขา คิดได้ไหม ตัดใจเลยเดี๋ยวพ่อยิงมาไล่ตัวเลย
โอ้โห
โอ้โฮ
นี่คือข่าวที่เราคุยกันตอนเปิดรายการตอน
ครับ
ครับ
แรกเลยอ่ะคุณผู้ชมแล้วพอมาได้ดูคลิปเต็มๆแบบนี้มันหดหู่เนาะ
ใช
ใช่
่
เห็นแบบเนี้ย
ประโยค ประโยคที่ถามลูกว่า "
อืม
ไปกับพ่อบ่"
เออ
ไปนี่หมายถึงอะไร
ตายไปด้วยกันเลยตายตกไปตามกันเลยได้ไหมแล้วลูกก็ส่ายหัวเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ครับ
คนที่ไลฟ์เนี่ยคือพ่อนะ
หาพ่อวะ
พ่อนายปรีชาอายุสี่สิบห้าปีแล้วลูกสาวที่นั่งอยู่ตรงนั้นหกขวบเองค่ะ
ตายกับพ่อวะ ก็สิไปนำกัน
เห็นเห็นแล้วใช่ไหมฟังแล้วเข้าใจใช่ไหมคะเพราะว่าแม่เด็กอ่ะหนีไปไม่ยอมกลับบ้านแล้วเหมือนกับพ่อจะประชดอ่ะในคลิปบอกด้วยนะถ้าเกิดว่าเมียไม่กลับมาเดี๋ยวจะทำร้ายลูกสาวจะยิง
แต่แม่ยังบ่ยังบ่มาหายหลายยังยังยังใจดำเท่านั้น พ่อบ่ได้ยังเงี้ยวเลย เห็นบ่เขาบ่ยังบ่หักเจ้าของอยู่
ครอบครัวแล้วก็ญาติฝั่งเมียทั้งหมดคือจะยิงเรียงตัวน่ะ
หักยังเขา
แม่ของเด็กหกขวบคนนี้เห็นไลฟ์ไม่กล้าไปช่วยลูกสาวหรอกค่ะก็ขอความช่วยเหลือไปยังชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองที่มหาสารคามโดยตัวพ่อเนี่ยนะพ่ออยู่ที่บ้านในอำเภอกุดรังที่มหาสารคามจนเมื่อวานนี้อ่ะคุณผู้ชมชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามบุกไปที่บ้านหลังนี้อันนี้คือกล้องที่ตอนที่เจ้าหน้าที่เขา
ใช่ไหม ตัดใจ
ครับ
กำลังขับรถเข้าไปนะคะ
ครับ
ตอนไปถึงน่ะผู้เป็นพ่อน่ะไหวตัวทันแล้วก็หนีไปก่อนแล้วเอาลูกหกขวบเนี่ยไปฝากบ้านน้าที่อำเภอบรบือเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องรีบไปเอาตัวเด็กอ่ะส่งให้กับแม่ก่อนให้อยู่ในความปลอดภัยอยู่ในอ้อมกอดของแม่นี่ค่ะมาถึงมือแม่แล้วนะแม่ก็กอดลูกสาวอย่าเลยไม่เป็นอะไรนะลูกไม่เป็นอะไรนะ แล้วก็ถามลูกลูกก็ร้องห่มร้องไห้เล่าให้แม่ฟังพ่อบังคับหนูอยู่แต่ในบ้านไม่ให้ไปโรงเรียนมาเกือบเดือนแล้ว
อืม
ตัวลูกสาวอยากไปเรียนนะอยากไปเจอเพื่อนแต่พอพ่อบังคับแบบนี้ก็กลัวกลัวว่าพ่อจะทำร้ายส่วนแม่ แม่บอกว่าฉันก็ไม่ไหวเหมือนกันที่ฉันหนีผัวฉันไปเนี่ยผัวฉันทำร้ายมันตีฉันจนฉันเจ็บเวลาผัวเสพยามากินเหล้ามานะฉันโดนประจำเลยเคยแจ้งความไว้แล้วดูแผลสิที่ตาเนี่ยยังช้ำๆม่วงๆแบบนี้อยู่
ครับ อืม
เออ
นะคุณผู้ชมคือเคยแจ้งความไว้ที่สภ.บรบือแล้วเมื่อสิบห้าพฤศจิกาแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือไม่มีความคืบหน้าแขนม่วงแบบนี้นี่คือต้องโดนทุบโดนตีหนักขนาดไหนเหรอแล้วก็ห่วงก็ห่วงห่วงลูกสาวหกขวบเนี่ยแหละจะเป็นอันตรายคราวนี้ก็เลยต้องแจ้งให้ฝ่ายปกครองเนี่ยมาช่วยค่ะ
ใช่
จะไล่ออกจากบ้านก่อนนะคะก่อนจะมีเรื่องนะคะไล่ไล่ออกจากบ้านแล้วทีนี้ตามหาตามตามทีนี้ไปเจอ เจอเขาก็ตีเลยค่ะไม่ฟังอะไรเลยตีอย่างเดียวเลยรอยช้ำตรงนี้ไปหมดช้ำเขียวตีทั้งหัว หัวนี่หนูจะโหนกตรงนี้แล้วก็ แก้มนี่จะบวม บวมไปหมดอันนี้ขาแขนข้างนี้ก็เหมือนเหมือนกัน หน้าอกนี่ มันจะเป็นแบบ เจ็บเพราะเขาเหยียบ ก็เมาค่ะ เมาเมาเมาทั้ง หัวเมียด้วย ก็เมาแล้วก็ เมาเหล้าเมาสารพัดนะคะ จ้ะอาจจะเสพมั้งค่ะเสพอยู่ เพราะว่าเขาเสพ
เราทนมานานไหม
ก็ทนมานานอยู่ค่ะ ทนอยู่เหมือนกันทนก็ เพราะสงสารลูก
เนี่ยก็สงสารลูกแต่ตัวเองก็โดนตีมาเยอะอะค่ะลูกก็ยังกอดแม่เนี่ยอยู่ตลอดการสัมภาษณ์นะ
อืม ครับ
ทีนี้หลังจากที่ฝ่ายปกครองช่วยเอาตัวเด็กส่งคืนให้อยู่ในความดูแลของแม่แล้วเนี่ยแต่ว่าทางคดีนี่ต้องให้ตำรวจจัดการนะคะปรีชาปรีชาที่หลบหนีไปน่ะเดี๋ยวต้องเอาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายพรบความรุนแรงในครอบครัวต่อไปด้วยนะคะหลักฐานมันชัดอยู่แล้วจากไลฟ์นะคะ
ครับ
ครับ